สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เกาะอยู่บนกำแพงเมืองจีนเหมือนกันกับหวานค่ะ ช่วงนี้ลงไม่ได้เลยนะคะ มีมาต่อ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 กันเลยค่ะสำหรับใน episode นี้เรามาที่เหนือเมฆาชะตาลิขิตกันบ้างดีกว่านะคะ ในเรื่องนี้โอ้โหมาต้องเรียกได้ว่าขนดาราหน้าตาดีๆ แล้วก็บทบาทที่ปังปังปังมากๆเลย แล้วก็พล็อตเรื่องที่เรียกได้ว่าโอ้โหขมวดปมสุดๆเลยนะคะ กว่าจะคายออกมาได้ทีละอย่างทีละอย่างก็ลุ้นกันแทบแย่เลยค่ะ ทีนี้ในเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วสร้างชื่อเสียงให้ใครบ้าง หวานว่าสร้างชื่อเสียงให้กับเหล่าบรรดานักแสดงแทบจะทุกคนเลยนะคะ ได้รับการพูดถึงกันมากๆหลายๆคนเลยค่ะ จริงๆแล้วในช่วงที่ก่อนจะ on air เนี่ยหวานคาดหวังว่าน่าจะเป็นคุณจางหลิงเหอนี่แหละที่จะมีความดังเป็นพลุแตกนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม คือน้องอี้ซูซินนั้นมีฐานแฟนคลับมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะ หวานก็มั่นใจว่าน้องเขาจะต้องแบบผ่านไปได้ แต่ก็ไม่คิดว่าในตอนแรกนะคะว่า โอ้โห จากบทบาทสาวหวานๆนะคะ ต้องๆอะไรอย่างเงี้ย มาเล่นเรื่องนี้จะเป็นนักฆ่าที่เย็นชา แล้วก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าน้องอีซูซินพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือสำหรับบทบาทการแสดงเลยนะคะ ส่วนสำหรับนะคะ คุณจางหลิงเหอนั้นก็ถือได้ว่ามี popularity นะคะ มีความ เรียกความนิยมอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นมากๆขึ้นมาอีกเลยนะคะ ทีนี้คนที่หวานอยากจะพูดถึงก็คือเป็นคนที่เป็นหมามืดอยู่ในเรื่องนี้แล้วกันค่ะ นั่นก็คือบทบาทของซ่างกวนเฉียนนั่นเองนะคะ น้องลู่อี้เซียวนั่นเอง เรียกได้ว่ามีคนพูดถึงแล้วก็คนชอบซ่างกวนเฉียนเนี่ยเป็นจำนวนมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่าน่าจะเป็นตัวละครม้ามืดจริงๆอ่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ ที่แบบคนสนใจสุดๆนะคะ นอกจากน้องอี้ซูซินแล้วนะคะ ก็อย่างในช่วงนะคะ ที่หวานไปอ่านมาในช่วง 2 วันแรกที่เขามีการ on air เรื่องนี้ไปนะคะ คือความนิยมขึ้นมาปี๊ดเลยค่ะ กลายเป็นอันดับ1นะคะ บนโลกอินเทอร์เน็ตทันทีเลยในเรื่องของ โพลต่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาแค่ 2 วันเรตติ้งมันยังไม่ออก แต่ถ้าพูดถึง เรื่องราวของคะแนนนะคะ แล้วก็ยอดวิวอะไรแบบนี้มันก็พอจะออกมาบ้างแล้ว แล้วก็การพูดถึงนะคะ เพราะฉะนั้นการพูดถึงมันเป็นอะไรที่สามารถจะมาปรากฏได้อยู่บนแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตเนี่ยง่ายที่สุดแล้วล่ะค่ะ ก็หลังจากที่ on air ไปนะคะ เหนือเมฆาชะตาลิขิตนี่ก็ทำให้มีการพูดคุยกันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งที่เพื่อนๆที่ชอบนะคะ ที่จะพูดคุยก็ไปพูดคุยกันบนแอป AI ฉีอี้กันนั่นแหละ เพื่อนๆก็ไปอ่านนะคะ บางทีคอมเมนต์น่ะสนุกกว่า <laughs> ในซีรีส์อีกเนาะ คอมเมนต์กันอย่างเมามันมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าความโดดเด่นนะคะ ของเรื่องนี้แหละเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ ก็ทำให้ ในหมู่ของพวกเขานะคะเหล่านักแสดงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคุณจางหลิงเหอคุณอี้ซูซินนะคะอันนี้รับบทพระเอกแล้วก็นางเอกอยู่แล้วนะคะต่างก็คาดหวังกันว่านะคะพวกเขานั้นจะได้มีฐานของความนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็จะเห็นว่าน้องลู่อี้เซียวนะคะก็ขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะกงจื่ออี้นะคะโดยคุณจางหลิงเหอนั้นแม้ว่าตัวละครจะเกี่ยวข้องกับเขานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงเริ่มต้นเนี่ยตัวละครของคุณจางหลิงเหอก็ยังไม่โดดเด่นแล้วก็ไม่สะดุดตานักนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็มีแฟนๆเพิ่มขึ้นมานะคะอย่างวันแรกที่ on air เห็นเขาเขียนกันไว้ว่าเป็นแสนคนเลยอ่ะเพื่อนๆเป็น 100,000 คนเลยนะคะความนิยมเพิ่มขึ้น <laughs> อย่างรวดเร็วภายในคืนเดียวอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเพราะว่าถ้าไปดูนะคะของดาราบางท่านโอ้โหขึ้นมาบางทีวันเดียวนะคะขึ้นไปหลายๆแสนขึ้นไปเป็นล้านก็มีบอกแล้วว่าคนจีนเขาคนเยอะนะคะส่วนนางเอกของพวกเรานะคะน้องอีซูซินนั้นมีแฟนเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากที่เรื่องนี้ on air 150,000 คนเลยนะคะในช่วง2วันแรกนะคะที่มีการ on air ไปค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่านะคะคุณอีซูซินนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากโบนัสของเรื่องนี้และค่ะเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะทีนี้ค่ะไม่มีเฉพาะแค่นี้นะคะคืออย่างที่หวานบอกว่าอย่างคุณอีซูซินนั้นได้สะสมเหล่าบรรดาความนิยมแล้วก็แฟนคลับมาแล้วตั้งแต่เรื่องของรักของข้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วฐานแฟนคลับของเธอก็จะค่อนข้างหนาแน่นเช่นเดียวกันทีนี้เรามาดูบ้างค่ะว่าน้องลู่อี้เซียวนะคะอายุนิดเดียวเองเพื่อนๆอายุ 23 ปีนะคะผู้รับบทซ่างกวนเฉียนนั้นก็เป็นนางรองแล้วกันเป็นนักแสดงหญิงคนที่2ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 120,000 คนภายใน 1 สัปดาห์นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่คือน้องเขายังไม่ค่อยมีผลงานที่โดดเด่นเท่าไหร่ก็มีเรื่องนี้แหละโดดเด่นสุดๆนะคะดังนั้นแล้วก็เลยมีการเพิ่มขึ้นที่มีนัยยะสำคัญนั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่านะคะเธอนั้นก็เป็นนักแสดงที่สร้างความประหลาดใจนะคะให้กับเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่มองเข้าไปในเรื่องนี้เหนือเมฆาชะตาลิขิตกันมากๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากรูปลักษณ์ที่ดีนะคะของเธอในการแต่งแบบจีนคอสตูมโบราณแล้วเนี่ยยังเรียกได้ว่าเครื่องหน้าต่างๆมีใบหน้าที่สวยงามแล้วก็รูปร่างเวลาใส่ชุดจีนคอสตูมโบราณแล้วนะคะชนะใจหลายๆคนค่ะชาวเน็ตจีนนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะคะนอกจากนี้แล้วทักษะการแสดงของเธอนะคะในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับบทบาทแล้วก็การควบคุมรายละเอียดในระดับสูงนะคะของคุณลู่อี้เสี่ยวนั้นก็ทำได้ดีค่ะก็ทำให้นะคะผลงานของเธอได้รับการถกเถียงพูดคุยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ตขึ้นมาเป็นประจำในช่วงนี้เลยนะคะเพราะว่าละครมันกำลัง on air อยู่ค่ะแล้วก็ชมว่าเธอนั้นช่างมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้า ของคุณชายกงคนไหนเธอก็ยังดูมีเสน่ห์อยู่ดีนะคะสำหรับนะคะซ่างกวนเฉียนนั้นนะคะก็ภายนอกจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้มีความเปราะบางน่าทนุถนอมแต่ว่าข้างในนั้นก็คือโอ้โห คำนวณมาเต็มๆค่ะเล่ห์เหลี่ยมสุดๆเลยนะคะดังนั้นแล้วนะคะก็ต้องพูดได้ว่าลู่อี้เซียวนะคะเป็นหนึ่งในนักแสดงที่โดดเด่นมากๆในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะคุณ เนี่ยแหละคุณน้องลู่อี้เซียวสามารถจะสลับบทบาทใน2รูปแบบได้นั่นก็คือบทบาทที่เป็นผู้หญิงแบบดูอ่อนๆต้องการการปกป้องนะคะกับผู้หญิงที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะการคำนวณแล้วก็กลยุทธ์ที่จะมาจัดการ <laughs> เรียกได้ว่าจัดการกับอะไรดีจัดการกับสามีนะเนาะเพราะว่าภารกิจก็คือสร้างก็คือกงซังเจียนั่นเองนะคะก่อนที่เรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนี้จะ on air นะคะจริงๆแล้วคุณลู่อี้เสี่ยวก็มีผลงานการแสดงที่เธอมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมมาแล้วหวานก็ได้ตามไป cap รูปนะคะบางเรื่องมาด้วยซึ่งในเรื่องก่อนๆนั้นนะคะเราก็จะเห็นว่าน้องเขาอาจจะยังดัดฟันไม่เสร็จหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนั้นนะคะยังดูว่ามีอะไรเรียกว่าฟันยื่นๆนิดนึงนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือฟันเรียงสวยกันสวยเรียงกันสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็แอดหวานก็เห็นตามรูปเพื่อนๆดูตามรูปแล้วกันแล้วเพื่อนๆคิดเหมือนหวานไหมนะคะดังนั้นแล้วนะคะทั้งความสวยทั้งรูปหน้ารูปลักษณ์รูปร่างแล้วก็ความสามารถของน้องหลูอี้เซียวนะคะก็สามารถเอาชนะใจผู้ชมแล้วก็เพิ่มความนิยมนะคะให้กับตัวของเธอเองได้ค่ะซึ่งจุดนี้ก็เป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องของเธอนะคะในการฝึกฝนทักษะการแสดงในละครต่างๆแล้วก็ในที่สุดค่ะก็นำเสนอได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะในเหนือเมฆาชะตาลิขิตค่ะตามเทรนด์นี้นะคะถ้ายังคงอยู่แบบนี้ต่อไปแล้วก็รับรองได้นะคะว่าจะต้องตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ซ่างกวนเฉียนจะต้องสร้างเรื่องดีๆขึ้นมาอีกหลายๆเรื่องนะคะในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะซึ่งนะคะตัวละครตัวนี้เนี่ยปกติแล้วจะรักตัวเองที่สุดนะคะแล้วก็คนอื่นตายไม่เป็นไรแต่ตัวเองต้องอยู่รอดนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ซ่างกวนเฉียนนั้นนะคะก็คำนึงแล้วก็เตือนตัวเองมาโดยตลอดนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเราก็รอดูกันว่าพศหน้าเนี่ย น้องนะคะน้องลู่อี้เซียวนั้นจะขึ้นมาผงาดอยู่ในวงการบันเทิงนะคะถึงแถวหน้าเลยหรือเปล่าสำหรับปี 2024 หรือว่าต้องรอไปอีก1ปีข้างหน้านะคะ 2025 อะไรแบบนี้ 2 ปีก็เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ